สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ตอนเช้า สิบโมงเช้านะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ วันนี้จะพามาชมกุหลาบนะคะ ส่วนที่บ้านนี่แหละค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ หลายคนถามมาว่า เอ๊ะ ปลูกที่ไหนยังไง ที่ญี่ปุ่นค่ะ ปลูกมาน่าจะ หกเจ็ด ปีได้แล้วล่ะค่ะ แต่ยังไม่ถึงสิบนะคะ ช่วงนี้มิถุนาก็น่าจะเป็นกุหลาบแบบดอกรอบสองนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยคือรอบสอง ดอกจะเล็กลงหน่อย แล้วก็ดอกมีน้อยหน่อยนะคะ กุหลาบต้นเดิมนี่แหละค่ะ บางต้นก็สวยขึ้นโตขึ้น บางต้นก็กิ่งกระโดงงามๆมานะคะ นี่ค่ะ กิ่งกระโดงมาก็จะเอาเสามาปักไว้ให้นะคะ กลัวมันล้มค่ะ อันนี้ก็ดอกให้เรื่อยๆนะคะ ถ้ากุหลาบทรงพุ่มนี่จะดอกเรื่อยๆค่ะ พอเราตัดแล้วมันก็จะแตกกิ่งใหม่มาแล้วก็ดอกอีกนะคะ นี่ค่ะ ทรงพุ่มนี้จะดีอย่างค่ะ เดือนครึ่งหรือ สี่สิบห้า วันประมาณนี้ค่ะ ปุ๋ยที่ใส่ไปก็ยังไม่ละลายนะคะ ใส่ปุ๋ยไปเมื่อ สองสาม วันได้นะมั้งคะ ใส่ไปได้วันหนึ่งฝนก็ตกมาทั้งวันทั้งคืน ปุ๋ยคงหนีหมดแล้วล่ะค่ะ โอลิเบียนี่ดอกรอบสองนะคะ รอบแรกก็จะดกแล้วก็ดอกใหญ่ อันนี้รอบสองก็จะเล็กลงนะคะ นี่ค่ะ เริ่มบานกันแล้วนะคะ เพี้ยก็มีนะคะ เพี้ยไฟลายแดงอะไรก็เหมือนกันหมดมีนะคะ เพี้ยตัวเขียวๆเล็กๆที่มากินน้ำหวานยอดกุหลาบนั้นก็เยอะค่ะ เมื่อวานฉีดยาไปแล้วนะคะ ตอนเย็น เดี๋ยววันนี้ประมาณเที่ยงๆฝนจะตกนะคะ ฝนจะตก ยาที่ฉีดไปก็คงจะได้กินฆ่าหนอนฆ่าแมลงไปบ้างแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้มันอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ฝนตก ฝนตกเกือบทุกวัน โรค โรค เอ่อ เชื้อราแป้งก็จะมากับหน้าฝนนะคะ เชื้อราแป้ง นะคะ กิ่งกระโดงยังไม่มีนะคะ ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แดดไม่ค่อยมีเลยนะคะ ช่วงนี้ ไอ้ข้างล่างเขียวๆนี่ก็จะดอกนะคะ ดอกสีม่วง นี่ค่ะ ออริเบียนะคะ ต้นนี้ ใบเหลืองใบร่วงก็มีนะคะ แต่ไม่เยอะ ต้นนี้รวมๆแล้วแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ใบก็สวยอยู่ ตอนเช้าค่ะ สิบโมงเช้าที่ญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้ตอนแรกมันเป็น เอ่อ อับราฮัมดับบี้นะคะ หนูตัดแล้วก็ถอดซุ้มออก ตอนนี้มันแตกมาใหม่แล้วค่ะ นี่ค่ะ แตกมาใหม่แล้ว ตอนแรกนึกว่าจะขุดออก เห็นมัน เห็นมันตายไม่แข็งแรงนะคะ ไม่แข็งแรงก็ว่าจะตัด ตัดแล้วสักเดือนสองเดือน ถ้ามันไม่มีอะไรออกมาจะขุดออก ปรากฏว่ามันแตกขึ้นมาให้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ประมาณคืบนึงได้แล้วมั้งคะ นี่ ตอนแรกว่าจะขุดออกนะคะ ปลูกตั้งแต่ปลูกมาสองสามปีนี่ไม่เคยแตกกิ่งใหม่มาเลย ตอนนี้ก็แตกมาแล้วนะคะ อับราฮัมดับบี้ สีส้มค่ะ อันนี้เป็นเชื้อราแป้งนะคะ เป็นมานานแล้วล่ะค่ะ เป็นหนักด้วย นี่ค่ะ สังเกตดูที่ใบนะคะ ใบหงิกใบงอ แล้วก็เป็นขาวๆแบบนี้ คือเชื้อราแป้งนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ รักษาฉีดยาประจำค่ะ แต่ไม่หายนะคะ เป็นเรื่อยๆ เดี๋ยวสักผ่านไปสักเดือนสองเดือนน่าจะหาย น่าจะดีขึ้นนะคะ มันจะเป็นกับใบอ่อนๆของมันนี่แหละค่ะ อาการหนักเลยนะคะเนี่ย เนี่ยคือเชื้อราแป้งนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เชื้อราแป้งนะขาวๆตรงใบนี่แหละค่ะเนี่ย ช่วงมิถุนายนนี้จะเป็นเยอะค่ะ เนี่ย เป็นทั้งต้นเลยนะคะ เป็นทั้งต้นเลย ใบเหลืองใบร่วงก็มีนะคะ ต้นเนี้ย เป็นบ่อยค่ะ เป็นเกือบทุกปีก็ว่าได้เนี่ย ดีไม่ดีบางทีนะร่วง ร่วงทั้งต้นเลยนะคะ ร่วงแบบไม่เหลืออะไรเลยเลยนะคะ เก็บทิ้งนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ กุหลาบเลื้อยสีเหลืองค่ะ อันนี้ก็เนี่ย ที่แตกๆมานี่คือแตกใหม่นะคะ แตกมาใหม่ ส่วนต้นนี้ก็ยังไม่มีกิ่งกระโดงนะคะ ที่อยู่ในซุ้มเนี่ยก็เริ่มแตกมาแล้วค่ะ ข้างบนนั้นนะคะ ก็มีดอกสองดอกค่ะ ดอกนู้นร่วงก็ดอกใหม่โผล่นะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่กุหลาบนะคะ ไม่ใช่กุหลาบ โคเรมาจิสึนะคะ ก็มีกิ่งกระโดง มีแตกๆมาบ้างค่ะ ใบแดงๆนี่คือแตกมาใหม่นะคะเนี่ย ดอกรอบสองกำลังจะมาค่ะ ดอกรอบสองกำลังจะมา เท่า เอ่อ หัวเม็ดข้าวสารแล้วล่ะค่ะ ยาวขึ้นไปข้างบนนู่นแหละค่ะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ไม่ดูหลายวันแล้วหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนค่ะ พอดีช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้ดู นอกจากต้นกุหลาบกับกิ่งกุหลาบแล้ว นี่ค่ะ แต่ก็ดูทุกวันนะคะ สวนนี่ดูทุกวัน ดูกิ่งใหม่กิ่งเก่าอะไร นี่ เก็บทิ้งนะคะ เก็บทิ้ง ใบเหลืองใบร่วงแบบนี้ เป็นทุกต้นแหละค่ะ เป็นมากเป็นน้อยไม่เหมือนกันนะคะ ใบจุดอย่างเงี้ย เนี่ย กิ่งกระโดงกำลังมาค่ะเนี่ย แตกอยู่นี่ นี่ ถ้าหน้าร้อนจะต้องแตกกิ่งกระโดงนะคะ กำลังมาค่ะ ต้นนี้ก็ยังนะคะ โซนนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เอเดงโรสกับเลสเอเดงนะคะ แดงกับชมพูผสมกันค่ะ โซนนี้ ก็บางต้นก็อันนี้กิ่งกระโดงนะคะ กิ่งกระโดงมาแล้ว ต้นข้างในนั้นก็มาแล้วค่ะนะ มากำลังยาวๆอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะหาอะไรมาปักนะคะ เดี๋ยวลมแรงแล้วเดี๋ยวจะหัก อันนี้ก็นี่ค่ะ งามอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่ากิ่งจะยาวมากแค่ไหน เลนี่บลูนะคะ นะ อันนี้น้องใหม่นะคะ แต่งดงามค่ะ ยังไม่เป็นโรคเป็นภัยนะคะ ส่วนกุหลาบ ต้นนี้ก็งามค่ะงามขนาดหัวกะโหลกกันโดนหนอนเจาะไปแล้วนะคะเป็นรูทั้งซ้ายทั้งขวานะ ก็ยังแตกกิ่งกระโดงมาให้งามๆสามสี่อันเลยนะคะ แข็งแรงตลอดเลยค่ะ จะได้หัวกะโหลกไม่แข็งแรง หนอนเจาะเข้าไปนะคะนี่มัดให้ตรงนะคะ มัดกิ่งให้ตรงแล้วมันจะยาวไว นี่ เลื้อยดอกเล็กสีขาวนะคะมีความหอม โซนนี้จะเป็นกุหลาบเลื้อยหมดเลยข้างล่างนั้นเป็นนายเอม่านะคะ นี่กิ่งกระโดงเพียบเลยนะคะอันนี้ลงใหม่นะ ลงใหม่หลายคนที่ได้ชมก็จะรู้ว่าลงใหม่นะคะนายเอม่า นายเอม่า เนี่ยแตกมาใหม่หมดเลยนะคะ เนี่ยเพี้ยกินนะคะเนี่ย มีเพี้ยมีหนอนนะคะไม่ใช่ไม่มีนะคะเนี่ยแตกมากิ่งกระโดงทั้งนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะยาวไหม โอ้โหมันจะติดดอกแล้วมั้งเนี่ย กุหลาบเลื้อยนะคะอันนี้ไม่เลื้อยธรรมดา ดอกรอบสองนะคะแต่ที่แน่ๆคือ ทุกต้นนะคะทุกต้นจะแตกกิ่งกระโดงมาแล้วนะคะเนี่ยสองสามอันนะ นี่ก็กุหลาบลงใหม่นะคะ ลงใหม่หมดเลย กุหลาบลงใหม่ อันนี้ของคาวาโมโตโรสนะคะอันนี้ สีชมพูเนี่ยค่ะ ลีอันคาวาโมโตโรสนะคะสีสวยนะคะ นี่กิ่งกระโดงมาสองสามอันเลยค่ะ มาทุกต้นเลยนะคะข้างล่างนี่ก็ แองเจิลหรือแองจิล่าค่ะกิ่งกระโดงก็มาแล้วนะคะนี่ข้างในนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็มาค่ะเนี่ยหนึ่งสองสามอันนะคะ ช่วงนี้ก็สังเกตกิ่งกระโดงอย่างเดียวแล้วค่ะนี่ใหญ่ยาวขึ้นมานี่แล้วค่ะ นี่ สีม่วงนะคะ อันนี้ก็ไม่สวยนะคะ แต่แตกกิ่งดีมากเลยค่ะ สีม่วงนะคะ เนี่ยแตกมากันเยอะๆเลยนะคะโซนนี้ก็ ปีนี้รู้สึกงามนะคะยังไม่มีต้นไหนตายนะคะ สวยงามค่ะ ยังไม่มีต้นไหนตายนะคะที่ลง ลงใหม่แล้วแถวนี้ลงใหม่หมดแล้วค่ะ แถวนี้ลงใหม่นะคะยังไม่มีต้นไหนตายยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกต้น เนี่ยอันนี้ดีมากเลยนะคะ <laughs> ออกดอกให้ตลอดเลยค่ะ ดอกเรื่อยๆเลยของเดวิดออสตินนะคะ เหลืองกับแดงเนี่ยค่ะ จะสังเกตเห็นแดงๆนั่นกิ่งกระโดงมากันหมดเลยนะคะนี่ก็เหมือนกันค่ะ กิ่งกระโดงมาดูสิหนอนกินใบไปแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็กิ่งกระโดงนะคะยาวขึ้นมาเป็นกุหลาบเลื้อยข้างหลังนะคะมีข้างหน้าข้างหลัง ปลูกทีกันแล้วค่ะหลายต้นซ้อนซ้อนกันอยู่ในนี้นะคะ ดูนะ เพิ่งมาเอาใบกลับบ้านไปนะแทบจะไม่มีใบเลยต้นนี้หายไปเยอะนะคะเพราะว่าตัดตัดกิ่งเก่าทิ้งนะคะเดี๋ยวไปโซนนู้นกันค่ะ พวกนี้กิ่งกระโดงหมดนะคะเดี๋ยวจะเอาเสามาปักให้กลัวล้มเนี่ย สองอันสามอันนี่ใช่หมดเลยนะคะเป็นกุหลาบปลูกใหม่นะคะมันบอกว่าเป็นกุหลาบเลื้อยปลูกไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราย้ายได้ ถ้ามันกิ่งมันยาวมันใหญ่เราค่อยเอาซุ้มมาปักนะคะยังไม่ได้ลงซุ้มนะคะนี่คือกุหลาบเลื้อยนะคะ ยังไม่ลงซุ้ม นะถ้าเรารู้ว่ามันจะโตมันจะงามค่อยซื้อซุ้มมาให้ก็ได้ค่ะจะได้ไม่เปลือง นะ ยังไม่ได้เอาซุ้มอะไรให้นะคะ ช่วงมัดกิ่งกุหลาบเข้ากับซุ้มก็ประมาณช่วงหน้าหนาวนั่นแหละค่ะเด็ดใบออกตัดแต่งกิ่งแล้วก็มัดเข้ากับซุ้ม ช่วงนี้ก็จับกิ่งให้ตรง ไม่เป็นไรอย่ารีบร้อนค่ะเพราะบางทีมันมันตายก็มีนะคะมันไม่แข็งแรงก็มี อันนี้ก็สวยค่ะดูใบแล้วเงาสวยเขียวนะคะ หลายต้นนะคะสองสามต้นรวมๆกันอยู่แถวนี้ ตรงมุมนี้หายไปหน่อยนะคะหนูถอดซุ้มออกก็ตัดกิ่งเก่าทิ้งดูซิว่าจะแตกไหมถ้าไม่แตกก็จะลองขุดขึ้นมาดู อันข้างในนั่นเป็นลงใหม่ค่ะเอเดงโรสนะคะปีนี้ลงเอเดงโรสหลายต้นเหมือนกันนะ ชอบดอกโดกดอกทนค่ะ ไอเนี่ยเป็นเชื้อราแป้งเนี่ยต้นเนี้ยนะคะเนี่ยดูใบรู้เลย เนี่ย ใบ เนี่ย เชื้อราแป้งนะคะแบบนี้ฉีดยาก็ไม่หายนะคะ รออย่างเดียวค่ะ รอมันหายเองเนี่ยค่ะใบเหลืองใบร่วง <laughs> นี่ค่ะ ไม่ใช่ว่า สายพันธุ์มันนะคะเนี่ยมันเป็นโรคค่ะ เด็ดออกเด็ดทิ้งได้เลยค่ะเนี่ย ใบเหลืองใบร่วงนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็เด็ดทิ้งค่ะ ฉีดยาก็ไม่หายนะคะนี่ เป็นค่ะปีที่แล้วนะเป็นแบบไม่เหลือสักใบเลยนะคะโกนหมดเลยนะ ถามว่าตายไหมไม่ตายหรอกค่ะ อันนี้กิ่งกระโดงมาแล้วสามสี่กิ่งนะคะยาวประมาณเมตรกว่าๆได้นี่ค่ะ ยาวขึ้นมาตรงนี้แล้วนี่นี่นี่ยอดกิ่งกระโดงนะคะเนี่ย หนึ่งยอดเนี่ย ตรงนั้นอีกสองเนี่ยตรงนี้อีกยอดหนึ่ง นะ กิ่งกระโดงนะคะเพี้ยเมื่อวานเพี้ยหนูฉีดยาไม่รู้ตายหรือเปล่า เพี้ยเพียบเลยนะคะตัวเขียวๆมันจะมากินน้ำหวานในยอดกุหลาบ ในดอกกุหลาบนี่แหละค่ะเนี่ยอันนี้ดอกรอบสองนะคะต้นนี้ เนี่ยค่ะดอกรอบสองกำลังมา กิ่งยาวเลยนะคะสองเมตรกว่าค่ะติดดอกแล้ว ดอกรอบสองกำลังมานะคะต้นนี้ พาเลสค่ะชื่อพาเลสเนี่ยค่ะดอกเล็กมากค่ะดอกเล็กนิดเดียวนี่ นี่ค่ะ แต่เขาก็ดอกนะคะ แตกมา ดูโซนข้างบนนะคะเนี่ย ดอกรอบสองนะคะอันนี้รอบสอง ได้กิ่งกระโดงใหญ่ๆยาวๆมาสามกิ่งนะคะต้นนี้ดีงามเลยค่ะเขียวๆนั่นแหละค่ะกิ่งกระโดง ต้นนี้ก็ข้างล่างนี้นะคะกำลังแตกมาค่ะ นี่ค่ะแตกมาไม่รู้จะใหญ่โตไหม อันนี้ไนมาลงใหม่นะคะยังไม่มีอะไรแตกไนมา ไนมามีสองต้นเลยปีนี้ นี่ค่ะดูสิคะแตกมาใหม่เพี้ย เพี้ยลุมเล้าเลยเมื่อวานก็เลยฉีดยาค่ะไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อันนี้สีส้มนะคะ อันนี้ก็ดอกรอบสองนะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยเขาก็ดอกค่ะ นะตัดกิ่งเก่าเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเข้าดูข้างในเลยเดี๋ยวพาเหยียบเก้าอี้ขึ้นไปเนี่ยค่ะดอกรอบสองนะคะ ดอกเล็กลงหน่อยค่ะเนี่ยค่ะตุ่มๆขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะเนี่ย ตุ่มๆอยู่นี่ กุหลาบเลื้อยนะคะต้นนี้มารีเฮนรี่ค่ะ กุหลาบเลื้อย เพี้ยตามขั้วนดอกมีนะคะสังเกตดีๆจะเห็นเลยล่ะค่ะ เมื่อวานฉีดยาไปแล้วน่าจะดีขึ้นนะคะ <laughs> น่าจะดีขึ้น เนี่ยเดี๋ยวเที่ยงนี้ฝนตกก็ช้าล้างยาไปอีกแล้วค่ะ ก็ช่วงนี้ก็จะฉีดทุกอาทิตย์ละค่ะอาทิตย์ละครั้งนะคะไม่มีแดดเลยนะคะ กุหลาบไม่เจอแดดเลย อันนี้คือดอกรอบสองนะคะ นี่ค่ะดอกอยู่แต่ไม่ดกแต่ยังไงก็ดอกนะคะ กุหลาบพันธุ์นี้ดีจริงๆค่ะ มีให้ชมเรื่อยๆนะคะ มีให้ชมเรื่อยๆ ได้กิ่งกระโดงมาหนึ่งกิ่งนะคะหนึ่งกิ่ง ตอนนี้นะคะได้หนึ่งกิ่งอันนี้ก็ไคอินเดอะบลูนะคะ ปีนี้ไม่ได้ชมดอกเลยไม่สวยไม่งามเลยกิ่งกระโดงมาหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาค่ะแต่ดอกดกทุกปีนะคะ อันนี้สีเหลืองที่ดอกแจ่มๆนี่แหละค่ะดอกรอบสองกำลังมาค่ะ นี่ค่ะ ยอดงามๆเลยนะคะ ตามด้วยเอเดนโรสค่ะหรือ พี เอ เดลองซานนะคะต้นนี้ก็อยู่นานหลายปีแล้วค่ะ นี่ปีนี้ไม่ดกแต่ก็ยังได้กิ่งกระโดงมาเนี่ยค่ะกิ่งที่สูงๆนั่นแหละค่ะกิ่งกระโดงนะคะ ยังไม่ติดดอกนะคะตอนนี้ มาลุ้นกันค่ะยาวให้อีกหน่อยเถอะ ยาวให้อีกหน่อยใบสวยใหญ่งามเลยนะคะ นี่นี่อีกกิ่งหนึ่งนะคะ มัดไว้เนี่ย ขาดไม่ได้เลยค่ะข้างล่างนี่ค่ะ My Rose นะคะ My Rose สีแดงค่ะ ยังงดงามนะคะรอดตายนะคะไม่ตายอันนี้สีม่วงนะคะ ซื้อมาใหม่ สีม่วงแล้วก็สีแดงไมโลสนะคะ โรซ่าโอเรนทิสนะคะ ตอนแรกลงสีแดงสามต้น ปรากฏว่า ตายทั้งสามต้นเลยนะคะ ตายสามต้นหนูก็ไปซื้อมาใหม่ สีม่วงแล้วก็ไมโลสอีกสองเนี่ยซื้อมา เสียดายไม่พอเสียใจด้วยนะคะ งวดก่อนนั้น นี่ค่ะ สีแดงดอกสวยนะคะ ดอกสวยดอกดก เนี่ยดอกรอบสองนะคะ อันนี้กิ่งกระโดงงามๆมานะคะ น้องรอดตายนี่กิ่งกระโดงงามๆมาค่ะ เนี่ย ใบแดงๆนี่คือกิ่งใหม่หมดนะคะ อันนี้ไมโลสนะคะ หลายคนลุ้นเลยค่ะ <laughs> หนูก็ลุ้นลุ้นตัวโก่งเหมือนกันเลยค่ะเนี่ย รอดทั้งสามต้นนะคะ อันนี้กุหลาบต้นเก่าค่ะ ก็ออกดอกให้เรื่อยๆนะคะ My Garden ชื่อกุหลาบนะคะ ดอกใหญ่สวยหอมค่ะ สีสวยเป็นสีขาวชมพูนิดๆอะไรประมาณนี้ แต่หอมค่ะ ชอบมากเลย ซื้อมาใหม่สองต้นก็ตายไปหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลงในกระถางอยู่ ชอบค่ะ ชอบนาง อันนี้ก็ตัดไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งแตกมาใหม่ มาการเร็ตนะคะ มาการเร็ต สวนกุหลาบก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ชมทั้งสวนเลยค่ะ ห่างหายไปนาน ดอกรอบสองนะคะ ตอนนี้ก็ นะฝนจะตกแล้ว พี่เพี้ยมีหนอน ปกตินะคะ เรื่องธรรมดาของต้นไม้ค่ะ อย่ากังวลค่ะ เรามียาแล้วก็ฉีดไปค่ะ ฉีดยาก็เลิกสะดวกนะคะ เช้าหรือเย็น ส่วนมากหนูจะฉีดตอนเย็นๆ หกโมงครึ่งประมาณนี้ เพราะว่า ผู้คนเขาเข้าบ้านกันหมดแล้วนะคะ ข้างบ้านเขาเข้าบ้านกันหมดแล้ว ถึงจะฉีดยานะคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้เอาเฉพาะด้านในนะคะ นี่แหละค่ะ สวนวันนี้ แล้วมาเจอกันใหม่ ดูบรรยากาศข้างบนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะตกอีกแล้ว ปุ๋ยที่ใส่ไปกุหลาบคงไม่ได้กินหรอกค่ะ ซึมไปข้างล่างหมดละหนีหมดแล้วล่ะ สองเดือนหนูจะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนบอกโอ๊ยทำไมใส่เยอะจังก็ประมาณนั้นแหละค่ะ มันลงดินด้วย ถ้าในกระถางเราก็ลดปริมาณลง นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ตามที่เราเคยใส่นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาใส่เยอะแล้วจะต้องเยอะตามแล้วมันจะสวยก็ไม่ใช่นะคะ นะ พอดีพองามพอสมควรของเรานั่นแหละค่ะ ไปแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ